วันนี้นะคะ เราพามาที่ MBK Hall ที่นี่กรุงเทพมหานคร ไปเลย ค่ะทุกคน อันนี้รถไฟฟ้า BTS นะคะ อยู่ข้างบน อันนี้คือ MBK ค่ะ ไปเลยหันหน้ามา ไปเลย นี่คือ กรุงเทพมหานคร ใจกลางสยามนะคะ คนเยอะมาก นี่ค่ะ ฝั่งนี้คือ MBK Hall อยู่ข้างบน สวยงามมากเลย ประเทศไทย กชม. อันนี้คือหอศิลป์นะคะ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ Bangkok Art and Culture Center นี่เราจะพาไปที่สยามนะคะ อันนี้คือสยามดิสคัฟเวอรี่ นี่คือกรุงเทพมหานคร อันนี้เรามาดูที่ช็อปโซโลมอนนะคะ เป็นรองเท้าเดินป่ารองเท้ากีฬานะคะ สวยมาก เดินไปนู่น ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้เป็นดักโดนัทนะคะ สวยมาก Thank you. ว้าว รถไฟยังเป็นลายธงชาติไทยเลยครับ MBK Hall Center ว้าว อู้ ดูป้ายบน กรุงเทพ แบงคอก ทางนี้นะคะ ข้างหน้าเราก็คือตึกมหานครนะคะ นี่ซูมไปนะคะ คือตึกมหานคร ที่นี่ที่ไหน ว้าว โอเค มาฟังน้องๆเล่นดนตรีนะคะทุกคน มาเราก็จะเจอดองกี้นะคะ ดองกี้ก็จะมีขายของที่เป็นของญี่ปุ่นนะคะ เหมือนขายที่ญี่ปุ่นเลยอะครับ ดองกี้ ดองกี้ สวัสดีค่ะ ดองกี้ที่ MBK ครับ ท่านยา ไปหอศิลป์กันนะคะทุกคน ข้างหน้าเราคือหอศิลป์ครับ ค่ะ เข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้น3ซึ่งก็จะมีห้องแสดงตามนี้นะคะ เป็นภาพศิลป์ นิทรรศการศิลปะเด็กนานาชาติครั้ง ที่ 55 นะคะ สวยมากเลย เป็นพิพิธภัณฑ์ โชว์ศิลปะ สวยมาก ดูภาพแต่ละภาพนะคะ อันนี้คือของเด็กนะ ของเด็ก สวย เป็นการใช้สี ที่สวยมาก โอ้โห สวยจริง อันนี้สวยมาก